วันนี้พี่จะทำไข่เจียวไข่ล้านใบจะเอาไข่ปลาหมึกไปทำเป็นไข่ปลาหมึกเผ็ดกันไข่แมงดาไปทำไข่แมงดาหวานเอาโคตรไข่ของมึงลงไป นี่เดี๋ยวเราค่อยพักให้มันมันมันต้องมีลีลานะเว้ยนี่มันทำยากมึงดูงี้ทำให้มันให้มันตรงใช่ไหมครับ เว้ยว่ามันพลิกได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ประสบการณ์โอ้ย โอ้ย สวัสดีพี่น้องชาวไทยวันนี้พี่จะทำไข่เจียวไข่ล้านใบเย็ดเข้พวกมึงงงแน่นอนว่าทำไมกูถึงทำไข่เจียวไข่ล้านใบมึงดูนี่ ไอ้สัสเจ็ดแสนใบไปแล้วนี่อีกแปดแสนใบนี่อีกเก้าแสนใบนี่อีกสองล้านใบเบ็ดเสร็จไข่เจียววันนี้กูจะใส่ไข่ทั้งหมดสี่ล้านห้าใบไข่เจียวแบบที่กูทำเนี่ยพวกมึงจะคิดว่าเอ้ยคนอย่างกูจะเอาไข่เจียวมา mix กันอย่างเดียวมันก็ดูกระจอก มึงช่วยรู้จักด้วยนี่ใครนี่โน๊ต จ้าวสมุทรถ้ากูจะทำไข่กระเจียวกระจอกจอนไม่ได้หรอกมึงดูนี่อันนี้คือไข่ปลาหมึกใช่ไหมไข่ปลาหมึกอันนี้เป็นไข่หมึกกระดองอันนี้เห็นใสๆไข่หมึกกล้วยไข่หมึกหอมแล้วแต่ไข่อันนี้ไข่หมึกกระดองเพราะว่าดูแล้วถูกสุดเลยน่าจะประหยัดเงินกูหน่อยแต่วันนี้เราทำไข่เจียวตัวผสมหลักในไข่เจียวของเราเราต้องมีอะไรไข่ไก่ ถูกไหม ที่เหลือนี่คือตัวที่เราใส่ไปเพิ่มแต่การที่ใส่ไปเพิ่มอย่างเดียวมันกระจอกเลยนะเว้ยเดี๋ยวกูจะเอาไข่ปลาหมึกไปทำเป็นไข่ปลาหมึกเผ็ดกันแน่เดี๋ยวกูจะเอาไข่แมงดาไปทำไข่แมงดาหวานแล้วเหลือกูใส่น้ำปลาลงไปจะเป็นเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน เดี๋ยวเตรียมของกันเว้ยเริ่มเลยไปอันนี้คือไข่ปลาเรียวเซียวเนาะ ไข่ปลาเรียวเซียวไข่ปลาเรียวกิวก็เป็นไข่ปลาเดียวกันเราเอาไปลวกก่อนประมาณสักห้านาทีขึ้นอยู่กับความชอบนะถ้ามึงอยากได้ไข่ปลาแบบเป๊ะๆใช่ไหมมึงก็ลวกน้อยหน่อยถ้าเกิดว่ามึงอยากลวกแบบกูลวกอ่ะก็จะลวกนานหน่อยถ้าเกิดว่ามันอย่างเงี้ยมันดูด้านๆเงี้ยแปลว่ามันลวกไม่สุกนะเห็นไหมเห็นไหมมันยังมันเป็นแบบเยิ้มๆแบบเป็นครีมอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นใสๆก็จะเป็นแบบเป๊ะๆขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบกินแบบไหนแต่หลักการแรกช่วยกรุณาอย่าไปซื้อไข่เรียวเซียวปลอมมันมีไข่นะเว้ยมันไม่ทำมาจากไข่นี้เว้ยมันทำมาจากไข่ขาวแต่อันเนี้ยมันคือไข่ปลาร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวว่าหนึ่งสองไข่ปูหมา
ครับ อืม ปูม้า
ขอบคุณมากครับเนี่ยถ้าเกิดกูไม่ปล่อยมุกพวกมึงก็ไม่เล่นไอ้เหี้ยมึงใช้กูพูดคนเดียวไงปูม้าเนี่ยมึงเอาไปต้มก่อนต้มเสร็จแล้วมึงก็แคะๆมันออกมาเอาเอามันมันออกอันนี้ก็คือไข่ปูที่ต้มมาแล้วอย่างดีจากกูเองเหมือนกันอันนี้ก็คือไข่มึง
ไม่ใช่ไข่แมงดา
มึง มึงมึงอะมึงอะมึงอะแมงดาไอ้สัตว์ออกไปเลยไข่แมงดาเราเอาไปเผามาแล้วก็ต้มออกมาแคะออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำใหม่ก็เอาวานไปเดี๋ยวกูจะเริ่มทำการอันแรกเว้ยกูทำไข่เจียวเผ็ดของกู
ทำไมอ่ะ
หั่นยังไงก็ได้นะอย่าไปคิดเยอะพวกมึงกูบอกเลย ถ้ามึงคิดเยอะเดี๋ยวมึงจะทำไม่อร่อย มึงทำแบบไม่ต้องเยอะก็ได้พอละสองฟองเว้ยไข่ปลาหมึกอ่ะขั้นตอนต่อไปมึงต้องใส่เครื่องปรุง
อะไรพี่
นี่คือผงมาม่ามึงเอาผงมาม่าจัดเข้าไปให้เป็นไข่เจียวมาม่าเห็นไหมแหม
อืม
ไข่มาม่า โอเค หลังไปแป๊บนึงก่อนอ่ะอันต่อไปเดี๋ยวขอล้างมือหน่อยนะเอาไข่แมงดามาอันนี้จะเป็นไข่ปลาหมึกรสเผ็ดใช่ไหมจะเป็นไข่แมงดารสหวานแน่ใส่เข้าไปไข่แมงดา มึงมึงกลัวไข่มันจะเยอะไปไหมวันนี้
เต็มปากเต็มคำไงพี่
ไอ้สัสคอเลสเตอรอลนะอ้าวปรุงรสนะจ๊ะเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลโรยลงไป ปั๊บปั๊บปั๊บคลุกไปก่อน เอา เรียบร้อยเรียบร้อยเว้ยเริ่มกิจการ นี่นะดูไม่อยากบอกนะดูดู กระทะสเต็กกู ซีเกิล เขาบอกว่ากระทะนี่เอาไว้ย่างสเต็กสเต็กกูมาเลยไม้ตายกู ย่างปลาหมึก ไป ย่างเลยเว้ย เฮ้ยย่างไปอย่างนี้แหละ ย่างไป ผงมาม่าอีกแล้วอี เฮ้ยกูว่าเบาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะให้มันเกรียมๆเว้ยให้มันเกรียมๆ เอามันดูเกรียมหน่อยเว้ย ได้เลยเว้ยไข่เจียวอ่ะ มา คนที่จะทำไข่เจียววุ่นวายขนาดนี้วะ หลังจากที่กูได้ไข่เจียวแล้วหนึ่งอันต่อเนื่องเว้ยอันนี้เป็นเมื่อกี้ได้ไข่หมึกใช่ไหมไข่หมึกรสเผ็ดต่อไปเป็นไข่แมงดารสหวานนิดหน่อย ไป หาร้อนนะไม่มีน้ำมันนะจ๊ะไฟมันอ่อนๆมึงเอาลงไปเลย ไข่แมงดาของมึง เราแค่ต้องการให้น้ำตาลมันละลายใช่ป่ะแล้วมันก็เคลือบไว้ในไข่ใช่ป่ะอ่าหลักการง่ายๆ โอเคเว้ยดูเราใช้ได้ละโอ้โหเป่งเหลือเกินว่าไข่ อ่ะ ได้ เอาเขาก่อนเว้ย มาล้างก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทอดไข่เจียวได้ มาเครื่องครัวมีอะไรบ้างนี่ไข่แมงดาเกสน้ำตาลแน่หรูหรา น้ำตาลเป็นเม็ดไข่ปลาหมึกรสเผ็ดนี่ไข่ปูพร้อมไข่ปลาพร้อมอ้าวเริ่มใส่ไข่ห้าใบพอไหมวะ
น่าจะพอพอพี่
อ้าวไอ้สัตว์แตกหมดแล้ว ชิบหายแล้ว ใครมีหลักการในการตอกไข่ไหม
ไม่มี
กูก็ไม่มีเหมือนกัน อุ้ย กูว่าไข่ห้าใบบอกพอวะ หกดีกว่าวะ ห้าฟองครึ่งห้าฟองครึ่ง ได้ไข่มาแล้วปรุงรสนะครับ ได้แล้วใส่ปลาหมึกไปปลาหมึก ไข่ปูก่อนเว้ย ใส่เข้าไป สามช้อนพอ เอาไข่ปลา ใส่ปลาใส่เข้าไป พอไหม พอนะ
ครับผม
เยอะนะไข่แมงดาใส่เข้าไป โคตรไข่ละมึงเอ้ย
หืม
สุดท้ายมึงใส่อะไรรู้ไหมไข่เจียว
อะไรพี่
ใส่น้ำปลาไอ้สัตว์ น้ำปลา เค็มไหม
นิดนึงติดเค็มติดเค็ม
ไม่รู้พอแล้ว มึงดูนี่ฮีมาลายันบอกเลยทีเดียวชีวิตอยู่คุณความหรูหราถ้ามึงใส่น้ำปลาธรรมดามันก็จะไม่อร่อยเหมือนกูหรอก อ่ะได้แล้วเว้ย ไข่เจียวต้นตรับโคตรไข่เลยสี่ล้านห้าใบของกูเริ่มกิจการ เอา แกเสียเอากินขาดนะบอกเลย การทำไข่เจียวนะครับ ถ้าคุณใช้กระทะที่บ้านของคุณก็อยากให้ง่ายหน่อยก็ใช้เทฟลอน ถ้าอยากเท่แบบกูก็นี่เลย เตาไฟกระทะเหล็ก อันนี้กินไม่ได้แต่เท่ บอกได้คำเดียวรสชาติออกมาเหมือนกัน ได้อย่างเดียวเท่เปิดไฟ ให้ร้อน ร้อนเสร็จทำไง ใส่น้ำมันลงไป ทำให้น้ำมันมันร้อนก่อนเว้ย อันนี้คือวิธีการทำให้ไม่ติดกระทะ มันทำมันให้ร้อนก่อนรอบหนึ่ง เบาไฟนิดหน่อย เอาน้ำมันร้อนเทออกไปก่อนปั๊บคราวนี้มึงก็ได้กระทะร้อนเสร็จแล้วมึงก็ใส่น้ำมันเนี่ยที่มึงผสมไปนี่เย็นละเทน้ำมันเย็นลงไปโอเคคราวนี้มึงก็ไม่ติดกระทะละครับเปิดไฟพอมาลุมๆเว้ยเอาโคตรไข่ของมึงลงไป นี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยพับให้มันเป็นก้อนๆนี่มันมันต้องมีลีลานะเว้ยนี่มันทำยากมึงดูงี้ทำให้มันให้มันอยู่ตรงได้ป่ะผมอยู่ตรงได้ป่ะเรียกมาข้างหนึ่งให้มัน มันจะเป็นตรงนี้นะไปตรงยังอ่านะเบาไปนิดหน่อย นี่ไงล่ะน้ำมันเยอะ อย่างงี้หมุนนิดหน่อยถ้ามึงไม่หมุนเนี่ยมันกระทะเหล็กอ่ะมันอาจจะติดข้างล่างสุกเฉพาะตรงช่วงปลายได้ อ่ะจากนั้นมึงก็พลิกเว้ย ตอนมึงพลิกเนี่ยมันต้องดูอาการก่อนเว้ยว่ามันพลิกได้หรือเปล่า
ครับ
แต่ประสบการณ์กูโอ้ย โอ้ยเหี้ย หน้ากูมีแต่น้ำมัน
กล้องผมก็มีแต่น้ำมันนะพี่
โอเค พลิกมาเล็กน้อยปานกลางเว้ย นี่ไงได้ละโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยอาย ไม่เอาแล้ว บอกแล้วใส่น้อยใส่ซะเยอะเลยเลิกไอ้สัตว์เสร็จแล้วเว้ย เออเอาขึ้น กูบอกเลยว่ามึงเปลี่ยนชื่อใหม่เถอะไข่เจียว Sonic Boom ปู๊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  นี่ละมึงได้ละเรียบร้อยไข่เจียว Sonic Boom ของเรา โอ้กูบอกเลยนะว่าโคตรเดือดหน้ากูดิน้ำมันเพียบเลยเดี๋ยวกูขอโบหิมะก่อนได้ไหม หัว เป็นความสุขของพวกมึงแต่เป็นความทรมานของกูนี่ไงกูบอกเฮ้ยอย่าใส่เลยไข่ปลาไม่ได้เฮียต้องใส่ไข่ปลาด้วยเป็นไงล่ะกูบอกมันระเบิดใส่เถอะเฮียเดี๋ยวขอจิ้มหน่อยนะอันนี้กูขอจิ้มเองเลยนะก่อนที่จะไปเสิร์ฟเพราะกูอยากรู้มันอร่อยแค่ไหนนี่ไข่หมึก หืม ใส่ไข่หมึก อร่อยมากหัวมา
บัวหิมะก็เข้าได้
ไอ้สัตว์บุยมาต้องเข้าวัวตอนเนี้ย หน้ากูแหกกันนะ กูไปเบาบุญชินไหม นี่มีรวมสองที่เรียบร้อย ชุ่มชื่นโอ้ไปไปไปเสิร์ฟได้แล้วเว้ย
โอ้ไข่เจียวครับ
ไข่เจียว
ครับ
มีเชฟโน้ตเหรอ
นี่เรา
นี่ไข่สี่ไข่เหรอ
ใช่ครับมีไข่ปูไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปลาหมึกแล้วก็ไข่
โอ้โห
แล้วก็มีไข่แมงดาด้วย
ขออนุญาตชิมก่อน
เอาไข่ปลาเรียวเซียว
อ๋อเอากล้องด้วยนะครับ
บอกรสชาติได้ไหม
มันมากเลยอร่อย
ว้าว
เด้งมากเลยเนี่ยสุดยอด
เดี๋ยวขอขอชิมหน่อยนะอันไหนเม็ดนี้ใช่ไหมที่ระเบิดใส่หน้าเชฟอ่ะ
ผมจะกินเม็ดที่ระเบิดใส่หน้าเชฟ
อันนี้อะไรนะไข่อะไรนะ
ไข่ปลาหมึกครับ
ไข่ปลาหมึกนะ
แล้วก็ปรุงมาแบบ
อืมรสชาติได้เลยง่าย
ยอดเป็นญี่ปุ่นค่ะโอ้ยที่เนื้อมันหนึบๆนะ
ใช่ครับยังไง
อร่อยอร่อยมากค่ะ
อืม
เยี่ยม
อย่าลืมกดใช้กดแชร์ Subscribe ให้กับรอยแผลของกูด้วย